มีคนรู้แน่นๆไหมนี่ผมอ่านมาคร่าวๆ พี่ครับเจอรินจุกให้หน่อยครับ ผมว่าพี่ฝึกจุกกับรินมาจัดเลยฮะ ผมยังจุกรินไม่ได้เลยฮะ เมื่อกี้ตกเก้าอี้ยิ่งเจ็บเท้าอยู่ ลงเต็มแรงตั้งใจเจ็บทั้งขำ สวัสดีครับน้องฮิวโก้ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับครับผมรินแน่นอนฮะไอ้พวกนี้ โอ้โห ผมพูดรินแน่นอนนี่ผมก็ใจเสียหมด ผมขอนิ่งๆไว้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเผื่อเป็นเจอตัวอะไรพี่เรนพี่เรนขึ้นมานี่ใช่ไหมเจ้าม้าฝากดูด้วยนะ อย่าเสียงดังดิ เหมือนเห็น survivor หรือฆาตกรมันตรงนั้นนะขาวๆแม่มดมั้ง โอเคเป็นตัวแม่มดนะฮะเมื่อกี้มันเดินชนเสาหรือเปล่า เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว โดนอีกแล้วท่านนายจ้า เฮ้ยจะปะจ้า เฮ้ยจะปะจ้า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 จ้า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 เฮ้ยจะปะจ้า เฮ้ยจะปะจ้าปะจ้าปะจ้ากูล้มไม้นะเฮ้ยกระตุกกระตุกกระตุกอย่าพึ่งอย่าพึ่งขอเวลานอก โอ้ my god ตีโดนได้อย่างไร มือมึงนี่ยาวเป็นกิโลเลยนะเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดถ้าเจอประตูแล้วจะมีคนโดนแขวนจะประตูกั้นทันทีใช่ไหมเออ ผมชอบด่านข้าวโพดเก่ามากกว่าอันใหม่นะที่มีบ้านอยู่มันมีไม่มันมีบ้านหลายมันมีบ้านหลายหลายด่านไม่ใช่เหรอด่านแล้วข้าวโพดมีแตกแยกออกมาหลายด่านนะฟาร์มโค้ดวินโรงฆ่าสัตว์อะไรอย่างเงี้ยมันมีหลายมีหลายด่านนะคุณผู้ชมนะ โดนปลายเล็บฮะโอ้โหเมื่อกี้ไม่เห็นปลายเล็บเลยฮะเมื่อกี้ถ้าบอกว่าสะดุดอิฐล้มอะไรผมยังเชื่อเลยว่าสะดุดอิฐแล้วอิฐบาดแล้วมันแบบเออเจ็บหนึ่งทีอ่ะเมื่อกี้ไม่คิดว่าจะตีโดนแล้วน่ะ เอื้อมมาอย่างไกลเลยคิดว่าไม่โดนแล้วนะเมื่อกี้ แจ็คปิ้งไก่ในเกมไอเดนมาขายในเดดบายมานะฮะบาทเอาไหมฮะมันมาโอ้โหมันขายข้ามเกมเลยเหรอวะเนี่ย เกินไปนะฮะ ตีเมื่อชาติที่แล้วก็อย่างนั้นแหละฮะ เอาไปหนึ่งเครื่องก่อน เมื่อก่อนผมเล่นแล้วไม่เคยเด้งพอ เล่นเกนชินแล้วเด้งเลยครับเอาเรียบร้อย เจอลินล้มห้าแต่บางเกมลินก็ใจดีล้มห้าแต่ให้ปั่นไฟจนเสร็จแล้วออกผมเจอเหตุการณ์นี้ ปั่นไฟเสร็จแล้วออกแต่เจอหลุมเลยให้พี่ ออกได้เจอประตูเพื่อนไม่ออกโดนขาแมงมุม ฆ่าแตกสองนะฮะอะไรกันครับเนี่ย ฆาตกรเปิดช่วยเองหรือเปล่าครับตอนเจ็ดสิบสอง มันหันมาเลยเมื่อกี้ผมเจ็ดสิบสองไปรอบหนึ่งมันตีไม่โดนนะเดี๋ยวลอง test อีกทีเมื่อกี้มันโดนผมไปรอบหนึ่งแล้วมันกดเปิดหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน ลองดูลองดูมันจะหันตามเป๊ะๆเลยถ้าเปิด Aim Assist อ่ะ หันตามตัวเราช้ากว่า delay มันวิสองวิอ่ะแต่มันจะหันตามเลย รู้เลยว่าไม่ใช่แบบหันเองอ่ะ เมื่อไหร่ผม เมื่อไหร่รู้ผมจะมาครับลินลินหรือลูนนะเอาให้แน่ๆลินจุติ ลายหนึ่งตอนนี้เวลสามห้ารูนก็ยังไม่มาเลยมันต้องสุ่มไปเรื่อยๆคุณผู้ชมเนี่ยอย่างตอนเนี้ยผมจะเอา perk อะไรวะ perk heal หรือ perk อะไรนี่แหละมันก็ยังไม่มาสักทีเนี่ยโซสตีฟเนี่ย ต้องเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็สุ่มมาเองเล่นจนเวลตันก็เดี๋ยวมันก็สุ่มมาเรื่อยๆจนกว่ามันจะสุ่มให้เราหมดอ่ะถ้าสุ่ม perk ให้เราหมดแล้วมันจะขึ้นว่าไม่มี perk ให้สุ่มแล้วอ่ะ อยากเห็นว่าเป็นยังไงต้องดู stream ผมสมัยก่อนที่เล่น The Nurse อ่ะผมสุ่ม perk จนตันหมดอ่ะไม่มี perk เลย พี่ครับบิลลี่เหมาะกับมือถือไหมครับผมเล่นจนเก่งแล้วอ้าวถ้าพูดมาขนาดนี้ก็น่าจะเหมาะแล้วไหมแล้วแต่คนด้วยไหม ผมยังเล่นไม่เป็นเลยฮิวบิลลี่อ่ะ เน้นเลื่อยตัดต้นไม้ฮะไม่เลื่อยคน อ่ามีคนตามมาถ้างั้น มาช่วยปั่นไฟป่ะเราอ่ะ
Two thousand years later.
เอาไปไหนเนี่ยเอ้าโอ้ทิ้งเลยเหรอ วันนี้แบบนี้เขาเรียกว่าทิ้งไม่กลางทางนี่หว่า โอ้โห เหมือนว่าวิ่งไล่ที่อ่ะแล้วก็ไปเลย อ้าวโทเทมใครระเบิดกันแล้วน่ะ น่าจะลูน มีตอนนี้ใน Roblox ที่ผมเล่นเลือดเหลือ หนึ่ง อี แล้วจาก สองจุดเก้า ใช้เวลานานมากนี่ตั้งแต่ผม stream เลยเหรอน้องกัปตันยอดเกินไป ตีอะไรนานขนาดนั้นวะน่ะ วิ่งมาหาแล้วก็จากไปฮะ เหมือนคนนั้นแหละฮะคนนั้นแหละคุณผู้ชมคนนั้นที่คุณผู้ชมกำลังคุยด้วยฮะเขาก็จะวิ่งเข้ามาแล้วเขาก็จะจากไปฮะเออเป็นไงเล่า แพทหน้าขอให้โทเทมพรโดน nerf นะฮิวไวเกิน ก็ต้องรอลุ้นกันไปฮะแต่ฆาตกรมันก็กระทืบได้นะถ้ามันเจอนะ แต่ถ้าไม่เจอก็ซวยเลยครับผมนะเพราะฮิวกันทั่ว map perk heal นี่ไม่จำเป็นเลยฮะ กล่องพยาบาลด้วย พี่ครับจุดที่สามได้ชุดเลือดจริงไหมฮะอ้าวจริงเนี่ย ถ้าจุดที่สามชุดได้ชุดเลือดได้ชุดอะไรดีอะ ชุดเอ่อชุดโกโกวาอย่างเงี้ยจุดที่สาม สีแดงเหลืองส้มเหลืองเนี่ย ไม่น่าได้มั้ง ได้แล้วครับชุดแรงอะชุดเลือดอะ จุดที่สามครบทั้งตัวพอดี แต่เซลล์ออร่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ กระทืบแล้วเซอร์ทำไมอีก จะบ้าตาย ไม่รู้ฮะไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ <laughs> อุ้ยปั่นเสร็จแล้วเหรอถือว่าปั่นเร็วประตูอยู่นู่น เราเห็นออร่าประตูแล้วเราจะไปทางไหนขวาร้ายซ้ายดีเราไปทางขวาเลยนะฮะ เพราะทางซ้ายฆาตกรขวาร้ายซ้ายดีฆาตกรไปทางดีไงเราไปทางร้ายเลยเออดูหลักการคิดอ่า มันเป็นมุกมันเป็นมุกกระตุกเลยเนี่ยเห็นไหม ไม่รู้หรอกว่าผมมาทางนี้เมื่อกี้มันน่าจะบอกว่าแท็บบัก เพราะว่ากล่องเครื่องมือมาทำไมวะไม่ได้ปัดเลย อย่าพึ่งกระตุกโอ้โหเปิดกันเร็วเกิน อ้าว โนวันอีกแล้ว ตอนนี้ได้เวลา นักหาโนวันแห่ง Dead by Daylight Mobile ที่เก่งที่สุดในโลก เดินแป๊บแป๊บแป๊บก็เจอผมบอกเลยนักหาโนวันของผมอะ ผมเร่งชอบเรโนวันเดี๋ยวผมจะระเบิดติดต่อกันเลยอ้าวจะปะจ้า อย่ามานะ ใจเย็นก่อน เดี๋ยวจะได้ปิดตำนานนักหาโทเทมไฟนะฮะถ้าฆาตกรมาแล้วเครื่องผมมันเริ่มกระตุกอีกแล้วกระตุกแบบนี้แปลว่าเจอโนวันแน่ๆ โอ้ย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  กระตุกแบบนี้เครื่องผมมาเจอโนวันแล้ว เจ้าอยู่นี่ใช่ไหมโนวัน รอบนี้โนวันยังไม่มา โอ้ยโอ้โหกระตุกกว่านั้นเนี่ย ล้มสองแล้วเนี่ยชิบหายแล้วเกมพลิกแล้วเนี่ย ไม่ใช่เกมเผ็ดนะใครไปเล่นมุกนี้ กระตุกแล้วกระตุกแล้ว นักหาโทเทมไฟ นักหาโทเทมไฟรอบนี้มาทำงาน สงสัยใช้ไปหมดแล้วอ้าวมีคนหาตัดหน้าเรียบร้อยปิดตำนาน มันไม่เห็นผมเหรอวะ โอ้ยโอ้โหมันก็กระตุกเกิน ก็กระตุกเกิน กระตุกเกินกระตุกเกิน เมื่อกี้ก็คือช่วยไม่ได้มันเด้งหลายอันเกินมึงมาขนาดนี้มึงเฝ้าไปเถอะ โอ้เด้งเป็นโยโย่เลยเมื่อกี้ฆาตกรอ่ะแท็บมันอ่ะ เอาแล้ว โอ้ เด้งเป็นโยโย่เลยแท็บมันเมื่อกี้ ปั่นไฟไวขนาดนี้ผมเป็นฆาตกรที่ชักปลั๊กเลยครับ <laughs> ชุดจุติมีข้อเสียนะครับ มาร่อ killer ฮะมันก็ไม่มันก็เนียนนะมันแบบออกโทนดำๆหน่อยนะ จุติคืออะไรครับก็คือพอเราเลเวลห้าสิบแล้วมันจะขึ้นให้กดจุติเริ่มเป็นเลเวลหนึ่งใหม่ครับแล้วก็จะได้ชุดเลือดกับเซลอาร่าเพิ่มมาแล้วก็ reset perk ทั้งใหม่ reset perk ทั้งหมดเหลือแค่ perk ประจำตัวของตัวละครนั้นๆครับเดี๋ยวจะทำคลิปให้อีกทีนะน้องเก้าสิบสองปี ผมใช้ iPhone แปด Plus ยังมีกระตุกเลยฮะงงมากฮะโอ้โหที่ผม iPhone เจ็ด Plus ยังไม่เหลือเลยฮะเนี่ย เอาแล้วฮะ ประตูอยู่แค่เอื้อม ฆาตกรวางแถบกระหน่ำ เอาอีกแล้วอึดใจเดียวอึดใจเดียวยังไง วิ่ง ไปวิ่งเร็ววิ่งเร็วเพื่อนวิ่งเร็วเพื่อนวิ่งเร็วเพื่อนเพื่อน เพื่อนไปเร็ว โอ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ้โหเกือบวิ่งนึงอีกแล้วคุณผู้ชมโอ้โหบั๊กเลยดูดิถ้ามันออกแบบใกล้ขีดเกินเอาอีกแล้วออกแบบใกล้ขีดเกินอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วรอดได้ไงวะเนี่ย เอาอีกแล้วปาฏิหาริย์มีจริงฮะโอ้ my god
I think we did a pretty good job so far.
เฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอ รอดได้ไงก่อนเอาอีกแล้วเฉียดฉิวอีกแล้ว บดีแบบไม่แบบเป๊ะๆเลยเออ โอ้เฉียดฉิวเกินเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว